อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เยี่ยมเลยคลิปนี้ขอจบที่น้องนกน่ารักนี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆเราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆไม่กลัวเลยค่ะ มีแต่สวนมะม่วงนะคะเพื่อนๆมะม่วงเยอะมาก นะคะสวยงาม คือแดดร้อนแต่ว่า ไม่ร้อนนะคะ อะไรคะ ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ เห็นไหมคะ มีนกด้วย เข้ารูปหน่อยนะเข้าถ่ายรูปหน่อยนะคะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะสวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆเราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆไม่กลัวเลยค่ะ มีหลายโซนนะคะให้เพื่อนๆมานั่ง สวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆเราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆไม่กลัวเลยค่ะ เพื่อนๆยังนั่งอยู่ข้างในนู้นนะคะ นกน่ารัก น่ารักมากไม่หนีเลย มีแต่สวนมะม่วงนะคะเพื่อนๆมะม่วงเยอะมาก สวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆเราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆไม่กลัวเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ก็คือหน้าร้าน ฮะ อะไรคะ ขอถ่ายรูปใกล้ๆหน่อยนะคะ เก่งมากค่ะ ลื่นมาก มีพืชผักผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะ เราจะพาเดินไปโซนนู้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น ลื่นมาก มีพืชผักผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะ ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ลื่นมาก มีพืชผักผลไม้ทุกอย่างเลยนะคะ สวนมะม่วงค่ะ นี่ก็จะเดินข้ามสะพาน เยี่ยมเลยคลิปนี้ขอจบที่น้องนกน่ารักนี่นะคะ สวัสดีค่ะ ก็คือหน้าร้าน เราจะพาเดินไปโซนนู้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น เยี่ยมเลยคลิปนี้ขอจบที่น้องนกน่ารักนี่นะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ สวนมะม่วงร่มเพื่อนๆยังนั่งอยู่ข้างในนู้นนะคะ นี่ค่ะ สวนมะม่วงร่ม ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ นกน่ารัก น่ารักมากไม่หนีเลย สวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆเราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆไม่กลัวเลยค่ะ นกน่ารัก น่ารักมากไม่หนีเลย นกน่ารัก น่ารักมากไม่หนีเลย ก็คือหน้าร้าน มีหลายโซนนะคะให้เพื่อนๆมานั่ง มาทานข้าวกับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ เห็นไหมคะ มีนกด้วย เข้ารูปหน่อยนะเข้าถ่ายรูปหน่อยนะคะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ มีแต่สวนมะม่วงนะคะเพื่อนๆมะม่วงเยอะมาก อุ๊ยอุ๊ย ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ นกน่ารัก น่ารักมากไม่หนีเลย เราจะพาเดินไปโซนนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น อุ๊ยอุ๊ยมีแต่สวนมะม่วงนะคะเพื่อนๆมะม่วงเยอะมาก คือบรรยากาศเขาดีมากค่ะ นี่ก็คือตรงโน้นที่เราเดินมา จากทางโน้น นกน่ารัก น่ารักมาก ไม่หนีเลย เยี่ยมเลยคลิปนี้ขอจบที่น้องนกน่ารักนี่นะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวยๆค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ เราเดินมาเขาก็มาเกาะอยู่ใกล้ๆ ไม่กลัวเลยค่ะ ร้านเพลินแซบ เป็นร้านบ้านสวนค่ะ อยู่แถวปากเกร็ดนะคะ